สอนมันซะว่ามันไม่ควรจะคิด เพราะสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสิ่งที่ดีถ้าเป็นสิ่งที่เป็นศักดิ์สิทธิ์แท้ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่แท้ก็ ก็มันก็ไม่ดี เช่นไป เชื่อผีเชื่อเจ้าเชื่ออะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ มีคุณ มีคุณมีประโยชน์กับจิตใจของพวกเรา การได้เข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะทำให้เราได้รับความสุข ได้กำจัดความทุกข์ต่างๆให้หมดไปได้ ให้คิดแบบนี้ คิดถึงคุณประโยชน์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะได้ไม่กล้าลบหลู่ไม่กล้าคิดถึงในคิดไม่ดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์